สวัสดีครับมาพบกับผมน่านอนเพย์เกมนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเกมที่มีชื่อว่า Mount and blade ภาค 2 bannerlord นะครับผม แล้ววันนี้นะครับมาดูที่ว่าชายโชคร้ายของเราจะเป็นใครนะครับ ในยุคของสงครามในครั้งนี้นะครับผมเราจะเอาชีวิตรอดใน สงครามฆ่าฟันกันได้หรือไม่นะครับมาดูเอาใจช่วยกันได้เลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวพาไปรู้จักกับเมืองต่างๆนะครับให้มีข้อมูลเล็กน้อยนะครับเราจะได้เข้าใจอันดับแรกครับเป็นเผ่าวานาเรียเผ่าสีแดงนะครับข้อดีข้อเสียก็ดูด้านล่างนี้นะครับผมไม่ต้องดูไม่ยากเผ่าสีฟ้าเผ่าไนจีเรียเผ่าสีพวกที่อยู่ในตอนหิมะนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากนะครับผม ต่อไปก็เป็นเผ่าสีม่วงแอมไพร์สีเหลืองสีฟ้าและสีเขียวนะครับสีเขียวนี่ก็จะดุๆหน่อยอยู่บนเขาส่วนไอ้สีฟ้านี่รู้จักดีเลยครับเผ่ามองโกหรือว่าพวกเจงกิงขานนะครับ พวกนี้ดุร้ายมากนะครับเอาละแล้ว6เผ่าพันธุ์นี้นะครับสิ่งที่ผมจะเลือกมาก็คือเผ่านี้ครับเผ่าแมทเนียนะครับเผ่าสีเขียวนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็ ไปรับชมรับฟังนะครับตัวละครผู้โชคร้ายของเรานะครับเริ่มจากการที่ผมแต่งตัวละครก่อนเลยนะครับ แล้วผมจะสรุปโดยย่อให้ฟังอีกทีครับผม
เฮ้ย ไอ้นี่มันหล่อนี่หว่า พอใช้ได้นะครับ แต่เอาหุ่นมันไม่ต้องล่ำมาก ให้มันครบเพียวๆหน่อย เราเป็นโจร เราไปล่ำมาก รอกระสุน เดี๋ยวดูชุดออกสิ ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ ไปล่ำมาก ล่ำมากสู้ไม่ได้หรอก โอเค ไปลุยกันเลย เอาดูชุดด้วย ไปลุยกันเลยนะครับ เผา
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะเล่าย่อๆนะครับอันดับแรกนะครับเราต้องเลือกพ่อแม่ของเรานะครับชาติกำเนิดของเราก่อนนะครับอันแรกจะเป็นพวกมีเชื้อสายเจ้านะครับพวกขุนนางนะครับแล้วก็พวกเกิดมาก็เป็น bannerlord เลยนะครับอันที่2ก็จะเป็นคุณหมอนะครับผมก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งส่วนอันที่3ก็จะเป็นพวก ชาวเมืองในระดับขุนนางนะครับเป็นผู้ดีนะครับผมนี่ผู้ดีก็จะได้ทักษะของเมืองนั้นๆมานะครับแล้วก็อันที่4ก็จะเป็นเนี่ยครับช่างตีเหล็กนะครับเป็นคนทำงานของเมืองนี้นะครับเป็นคนสำคัญนะครับที่ คอยตีเหล็กนะครับแล้วก็อันที่5ก็จะเป็นเขาเรียกว่าชาวบ้านธรรมดานะครับคนทำฟาร์มพวกชาวคาราวานอะไรอย่างเงี้ยก็จะเก่งการสอดแนมส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นโจรนะครับเป็นพวกที่ เป็นอาชญากรในประเทศนะครับผมก็จะมีค่าความเจ้าเล่ห์นะครับแล้วก็ค่าเสน่ห์มาในตัวนะครับผม และแน่นอนนะครับสิ่งที่ผมจะเล่นนะครับอันดับแรกผมจะไม่ได้อยากเป็นใหญ่เป็นโตนะครับตอนที่สร้างตัวละครก็คือไม่ได้หวังที่จะเป็นใหญ่เป็นโตในเกมนี้ลองดูนะครับว่าถ้าเราเป็นผู้นำระดับล่างเราจะไปได้ถึงขนาดไหนนะครับแล้วเราก็เลือก พ่อแม่ที่เป็นโจรนะครับผม
ครับผมแน่นอนผมจะเอาเป็นพวกเขาเรียกว่า เกิดมาจากพวกมีเล่ห์เหลี่ยมนะครับผมแล้วชีวิตในวัยเด็กของเรานะครับ ชีวิตในวัยเด็กของเรานั้นจะมีเป็นคนยังไงน่ะเหรอเป็นคนยังไงอันนี้อันแรกก็จะเป็นทักษะของความเป็นผู้นำอันนี้ก็มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคนที่แบบใส่ใจรายละเอียดดูหน้าตาใส่ใจรายละเอียดนะครับผมอันที่สี่ก็จะแบบว่า
มานะครับนี้ก็จะ
มีความสามารถในการคำนวณนะครับ เอ๊ะมันหาเงินได้เยอะนะไอ้พวกคำนวณเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็จะใช้แบบว่าในแบบ เขาเรียกเข้าสังคมเก่งนะครับเสน่ห์แล้วก็เนี่ยการเป็นผู้นำเนี่ยพวกเป็นเด็กน้อยที่เข้าสังคมเก่งนะครับ และอันสุดท้ายก็จะเป็นแนวที่แบบว่า ชอบสัตว์รักสัตว์นักม้านะครับผมเป็นคนรักม้านะครับแล้วก็จะได้วงการแพทย์มาเพราะใส่ใจนี่คือใจดีอ่ะแน่นอนครับ เราให้เป็นพวกบ้ากล้ามเนื้อ <laughs> บ้ากล้ามเนื้อได้ใช้ดับใหญ่โอเค
โตขึ้นมาอีก
ต่อไปในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะเข้าสู่วัยเด็กในวัยเด็กของเราที่พอจะรู้เรื่องได้นะครับ เราทำอะไรอยู่ในวัยเด็กเราเนี่ยอันแรกในโรงเหล็กหมู่บ้านนะครับโอ้ทำงานในโรงเหล็กหมู่บ้านนะครับโตมาตอนเด็กพ่อกับแม่ก็พาไปทำงานร้านตีเหล็กนะครับผมโอ้โหโตขึ้นมาอีกนี่น่าจะวัยรุ่นแล้วอายุ
ทำงานในคือต้น นี่ล่ะ
17-18 นะครับ โตมาในช่วงสงครามอย่างว่านะยุคนี้มันยุคสงครามไงเติบโตมาตอนนี้เราทำอะไร ตอนที่ยังไม่มีสงครามเนี่ยแล้วเราไปสุงสิงกับเขาเรียกว่าวัยรุ่นกลุ่มไหนนะครับอันแรกก็จะเป็น
และนี่แหละครับเป็นการเลือกตัวละครนะครับเลือกเนื้อเรื่องเลือก story เองนะครับผมโอ้โหแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ทุกช่วงวัยนะครับผมแล้วก็ช่วงวัยนี้นะครับเป็นช่วงวัยรุ่นนะครับผมก็ทำการเลือกที่จะออกสำรวจกับกลุ่มนักสำรวจในหมู่บ้านนะครับในเมืองของเรานะครับก็ได้ทักษะขว้างและก็ทักษะความเจ้าเล่ห์มานะครับและโตขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งนะครับเป็นช่วงวัยรุ่นตอนปลายนะครับแล้วตัวละครของเรารู้สึกมีว่าเหตุการณ์อะไรทำให้เขารู้สึกประสบความสำเร็จนะครับแล้วเราก็เลือกอันแรกนะครับก็คือเขาปกป้องประเทศแล้วก็เอาชนะศัตรูได้นะครับแล้วก็ได้ทักษะความกล้าหาญมาในระดับหนึ่งนะครับผม
มีความใจกล้าความกล้าหาญขึ้นมานะ โอเคเราก็มีความกล้าหาญแล้วก็จะ ต่อสู้กับศัตรูอันนี้ก็คือคนข้างๆนี้รู้สึกจะเป็นพี่น้องเรานะครับผมอันนี้ก็จะบอกเล่าเรื่องราวของเราแล้วครับเขาบอกว่า หลายๆครอบครัวที่อยู่ในยุคสงครามนะครับชีวิตของเราเป็นยังไงครับพลิกผันจากสงครามบ้านของคุณถูกทำลายโดยกองทัพและกองทัพเล่านะครับและทรัพย์สิน ที่ดินพร้อมกับพ่อแม่พี่ชายเรามีพ่อมีแม่มีพี่ชายนะครับนี่คนน่าจะเป็นพี่ชายนะและน้องชาย2คนอ๋อแล้วก็เรามีน้องชายอีก2คนนะครับไปยังเมืองใหม่ได้ยินว่าปลอดภัยแต่คุณไม่ทันได้ ระหว่างทางนะครับโรงแรมก็ถูกผลักถูกโจมตีพ่อแม่ของคุณถูกสังหารและน้องของคุณก็ถูกยึดไปน้องชาย2คนนั้นน่าจะเล็กนะครับแล้วพี่ชายของเราก็ รอดมากัน2คนแล้วเราทำอะไรกับพี่ชาย2คนถึงรอดมานะครับอันแรกก็คือ ลุยแม่งกับผู้บุกรุกเลย ลุยแม่งเข้าไปสู้เลยนะครับแล้วเราก็รอดมาฆ่ามันง่ายๆแล้วก็รอดมาอันที่2ก็คือขับไล่กับด้วยลูกธนูนะครับก็คือใช้ เขาเรียกว่าขับไล่ของพวกเขาออกไปด้วยลูกธนูนะแอโร่ ใช้แบบว่าหลอกล่อด้วยศรัทธาแห่งเขาเรียกว่าศาสนาของเขานะ โจมตีโลโลแล้วก็อันที่3ก็คือขี่ม้าเร็วหนีกันไป2คน <laughs> แล้วก็ได้ขวาก็เรียกว่า ทักษะสอดแนมมานะครับวิเคราะห์เขตทุรกันดารแล้วก็จะหลบหนีได้นะครับ อันที่4ก็ หลอกผู้บุกรุกอะหลอกล่อมันจนแบบว่ามันหลงละเลง แล้วก็เชื่อเราแล้วก็ นี่เราก็หนีออกมาได้นะครับผมอันที่4ก็คือรวมกลุ่มเลยรวมกลุ่มกับคนนะครับแล้วก็ปราบปรามโจรนะครับโอ้โหก็จะได้ทักษะแตกต่างกันอันนี้ในเรื่องจะเป็นยังไงนะครับนั่นแน่นอนครับ เราสองพี่น้องเก่งอยู่แล้วครับบุกตะลุยเลยดีไหมก็จะได้ทักษะดาบมือเดียวครับ เขาเรียกว่าการฝึกฝนความไวในการเขาเรียกว่าฐานราบมานะครับผมอันที่2ขับไล่ด้วยลูกธนูดีนะครับผมเอาเป็น เพิ่มทักษะธนูหน่อยไหมนะครับผมแล้วก็จะมีทักษะกลยุทธ์เพิ่มมาด้วยนะครับ อันนี้กับอันนี้นะครับผมโอเค เอาละแล้วใช้ชีวิต ของเรานะครับก็ใช้สมองในการหลบหนีนิดนึงนะครับแล้วมีความกล้าหาญเพิ่มขึ้นมา แล้วชื่อของเราที่เป็นโจรนะครับของเรานะครับก็คือ โอเวอร์ง่ายดีนะครับผมชื่อโอเวอร์และนี่ก็คือเรื่องราวของเขานะครับทั้งหมด ก่อนที่จะนี่มี <laughs> มันคือการรีวิวเรื่องราวของเขานะครับมาดูซิว่าชายคนนี้นะครับจะมีชีวิตรอดอยู่ในโลกของ Mount and Blade ได้นานแค่ไหนนะครับแน่นอนครับเราจะปรับง่ายนะครับ แล้ว AI นะครับความยากของ AI จะ ขนาดไหนเหรอแน่นอนเรามีปกติ นะครับแล้วก็ทหารผ่านศึกแล้วก็ท้าทายง่ายๆก็คือ normal hard very hard นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะเอาแค่ <laughs> hard พอนะครับทหารผ่านศึกระดับทหารผ่านศึกพอนะครับ <laughs> ยากเกินอันตราย โอ้โบนัสอันนี้นี่นั่นอะไรไม่รู้นะครับผมทิ้งไปนะครับเลิกเปิดใช้งานการเปิดใช้งานการเกิดและการตาย อันนี้คืออะไรอะเลือกฮีโร่ที่มีอายุขัยและสืบพันธุ์ได้นะครับตัวเลือกนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ภายหลัง อ้าว เปิดใช้งานการเกิดและการตาย อ๋อแปลว่าเราจะเขาเรียกว่ามีอายุขัยของเราด้วยครับมีวันตายง่ายๆคือแก่ก็ตายได้นะครับผมฮีโร่สิ่งชีวิตโอเคอันนี้ก็ไปประมาณนี้นะครับระดับปานกลางระดับ hard ปานกลางที่นำตระกูลมาเลยเราต้องออกสำรวจเลยนะครับแล้วก็ตั้งชื่อตระกูลของเรานะครับ ตระกูลของเราน่าจะต้องชื่อดีเมนทิส ดี เมน ไทยนะดีเมนไทยนะครับตระกูลของเรามีชื่อว่าดีเมนไทยนะครับผมภาวะสมองเสื่อมนะครับผม <laughs> อะไรดีเมนไทยนะครับตระกูล ดีเมนไทยนะครับหรือตระกูลช่างตีเหล็กนะครับผม ดีเมนไทยไป โอ้โหแม่งภาวะสมองเสื่อมแม่งเปิด Google นะครับทำไมผมแปลได้รวดเร็วอ่ะอ๋อผม Google ครับ Google แบบถ่ายรูปนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้หวังที่จะเป็น พระราชาอะไรนะก็จะรับจ้างทหารรับจ้างไปเรื่อยๆแล้วก็สู้ใน อะไรเรียกว่าความสามารถที่พอจะสู้ได้นะครับแน่นอนนะครับนิสัยของเรามันเหมือนกับ หมาใน หมาในตัวสี ตาประจำตระกูลนะครับหมาในตัวสีดำพื้นสีดำนะครับพื้นสีดำ หมาตาขาวก็ต้องสีขาวนะหมาน้อย นะครับผม หมาน้อยพี่ตัวมันเป็นหมาน้อยมีขนหน่อยดีกว่าเนี่ยเฮ้ยแมวน้อย นี่โอ้โหแมวน้อย แมวน้อยตัวใหญ่หน่อย แมวน้อยตัวใหญ่ๆ ตัวเหลืองๆแมวเหลืองๆเหลืองน้อยนิดเหลืองอีกนิด นี่ครับตระกูลแมวน้อยนะครับผมตระกูลดีเมนไทภาวะสมองเสื่อมของดีเมนไทเฮ้ยตัวนี้มันน่ากลัวดีเว้ย ตระกูลดีเมนไทเป็นตระกูลแมวน้อย เอาละ ชื่อเสียงตระกูลของเราได้ก่อกำเนิดมาแล้วตระกูลดีเมนไทแมวน้อยน่ารัก โอเคไปลุยกันเลยดีเมนไทสนามฝึกซ้อมข้ามไป โอ้โหเอาละครับแล้ว แมวน้อยอันดับแรกเราจะทำอะไรก่อนเลยชีวิตแรกนะครับผมอัพก่อนเลยนะครับผมอัพดาบสองมือก่อนเลยนะครับโอ้โห ดาบสองมืออันนี้ก็คือ อันนี้รู้สึกว่าพลังโจมตี ดาบสองมือเพิ่มขึ้น 10% นะครับไม่ต้องคิดมากเอานี้เลยนะครับผมเกณฑ์ทหารก่อนเลยนะครับผม อันนี้ก็จะมีความชอบนะครับ relation เนี่ย1เนี่ยก็คือเขาชอบเรา1นะครับ1 1นี่คือ0นะครับเขาไม่ได้ชอบเราแนะนำตัวให้หมดนะครับโอ้ยนี่มันชอบเราตั้งแต่แรกเจอเลยนี่หว่าโอเคคุยให้หมดนะครับ โอเคแล้วตอนนี้เราก็มาเกณฑ์เพื่อนพ้องของเรา1 2 3 4ทั้ง4ท่านนะครับในราคา80เหรียญทองนะครับนี่เหรียญทองนะ โอเค ทั้งเอาละเราจะมาฝึกเขาเรียกว่าพี่น้องเรานะครับกองโจรของเรานะครับโดยการฆ่าลูเตอร์นะครับโจรเรามาดูศึกแรกของเรานะ ครับ
We're just harmless travelers.
เจ้าไม่รอดแน่นะครับผม มาดูซิว่าศึกแรกของเราจะเอาชนะไม่ได้แล้ว5-4นะครับกองโจร
On my orders!
โอเคไม่ต้องกลัวไอ้น้องฟึบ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 พีมาแล้วนะครับผม กองโจรอยู่ตรงนั้น4ตัวนะครับผมแล้วก็เรามีกันอยู่5คนแล้วเราซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอัศวิน ในระดับเขาเรียกว่า ในระดับที่เรียกว่า ขว้างขวานไม่โดน1อัน นี่ โอ้โหดีเป็นไทยดีเป็นไทยตระกูลดีเป็นไทย เอาพวกแกมันเป็นแค่ทหารเกณฑ์นี่หว่าลืมแทงข้างหลังแทงข้างหลังคืองานของเราแทง ดีมากนี่คือศึกแรกของดีเป็นไทยนะครับชัยชนะเป็นของเรา <laughs> โอเคศึกแรกของดีเป็นไทยถ่ายรูปเลย
No quarter for the Craven!
โอเคปราบไปได้ศึกแรกครับโอ้โหช่างภูมิใจเหลือเกินนะครับยึดของโจรมาได้2อย่างนะครับผมแล้วก็ฆ่าโจรตายหมดเลย <laughs> เอาละอันนี้ภารกิจของเรานะครับก็คือ ช่างชื่อเฉียงแล้วก็ภารกิจอะไรเนี่ย ภารกิจของเรานี่ตระกูลของเรานะครับ ไม่มีภารกิจเหรอ มันต้องมีภารกิจนะจริงๆอ่ะ นี่ตามนี้ภารกิจเราอะไรไม่รู้นะครับผม แล้วก็ทำความรู้จักขุนนางอีก10คนนะครับผมแล้วก็ทำตามเงื่อนไขนี้เราก็สามารถเป็นราชาได้นะครับผมอันดับแรกเราไปหาซื้อเขาเรียกคนของเราเยอะแล้วนะครับไปหาข้าวกินก่อน หาข้าวปลากินก่อนก็ทำการซื้อขายในหมู่บ้านนะครับเจอหมูตัวหนึ่ง34เหรียญ ก็ซื้อมาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จากนั้นก็ ซื้ออาหารให้หลากหลาย1 2 1 2 1 2ก็จะมีเขาเรียกว่าบวก possession นะครับเขาเรียกว่าความชอบขวัญกำลังใจทหารนะครับ อันนี้ครับทหารเราก็จะพร้อมรบเสมอนะครับบาดเจ็บเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับผมแล้วก็หาเพื่อนเพิ่มนะครับ หาเพื่อนเพิ่ม1 2 3 4 5 คนนะครับกลายเป็น10คนแล้วตอนนี้เรามีเพื่อน10คนแล้วกลายเป็น ทหารกองโจร10นะครับผมโอเคบันทึกอัตโนมัติ แล้วก็มีทักษะเขาเรียกว่าทักษะความเป็นผู้นำเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าเพื่อนเยอะนะครับไหนวะผู้นำ ผู้นำอันนี้ขึ้นอ๋อขึ้นแค่10นะครับนิดหน่อยนิดหน่อย <laughs> โอเคอันนี้ก็ขีดความจำกัดนะครับเรายังสามารถเรียนทักษะอะไรไปได้เราต้องเพิ่มความเป็นผู้นำเล็กน้อยนะครับผมเล่ห์เหลี่ยมเราต้องมีนะครับผมและเล่ห์เหลี่ยมมันทำอะไรได้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันโอเคเราต้องมีเล่ห์เหลี่ยม อันดับแรกเราล่าเลยโจรเนี่ย looter เนี่ย
Back off, stranger.
นี่มานี่สร้างความเดือดร้อนให้คนหมู่บ้านแถวนี้ไม่ได้นะเข้าใจไหม
I'm in command!
เป้าหมายเราคือกำจัดมันนะครับ5ตัวเรา10คนสั่งลุยเลย ลุยโอ้โห โหดร้ายทารุณมากให้ตายเถอะซาร่า เราขี่ม้าด้วยนะด้วยความเร็วที่ด้วยความเร็วที่เขาเรียกว่าที่ ใกล้เคียงกับคนเดินเลยนะให้ตายเถอะ
Give 'em hell!
โจมตีด้วยขวานโอ้โหปาแม่นมาครับปาแม่นนะครับ ปาแม่นแล้วปาแม่นแล้วเอาดิขวานโอ้หาย ลงไปสู้ดีกว่าลงไปสู้ดีกว่าไม่ถนัดบนหลังม้า มาเจอขวานพิฆาตฆ่าหน่อยเป็นไงดีฆ่ามันเพื่อน โอ้โหไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคนะครับผม ไม่ได้ฆ่าใครเลยนะครับแค่สร้างความเสียหายเล็กน้อยนะครับแถมเพื่อน level up ด้วยโอ้โหแล้วก็ได้หมวกโจรมาใส่นะครับแล้วก็เสื้อโจรที่ ไม่ดีเท่าเรานะครับรองเท้าที่ เราดีกว่านะครับผมแล้วก็มาดูชุดตรงนี้ดิอันไหนดีกว่ากัน โอ้ ไม่ดีเท่าเราเลยนะครับผม อันนี้ความเร็วในการฟัน106นะครับอันนี้ความเร็วในการฟัน82ตัด66โอ้อันนี้ก็แรงกว่าอยู่ดีดาบดีกว่านะครับผมเสื้อผ้าดีโอเค ประมาณนี้แล้วก็เราจะเล่นประมาณนี้แหละนะครับไม่เล่นเยอะกว่านั้นโอ้โหดู ชาวเขาเรียกว่าทหารครับอยู่กันเป็นร้อยนะครับ เอาร้อนแรกเราก็ต้องไปเมืองใหญ่ก่อนดิ จะมาทำอะไรแถวนี้เรามาสร้างชื่อเสียงก่อนดิ นี่ก็มีค่าใช้จ่าย18 บาทนะครับผมจ่ายไป แล้วก็จะไปที่ arena นะครับแล้วก็สอบถามเขาเกี่ยวกับ arena มันคืออะไร โฮลันด็อกนะครับเป็นแชมป์ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับซึ่งเราอยู่ที่ ท้ายตารางเลยนะครับไม่เคยแข่งเขายังไม่รู้จักเราเพราะฉะนั้นเราจะไปทำความรู้จักกับเขาก่อนโดยการเดินเข้าไปถามเขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่ arena ว่า arena เนี้ยมันคืออะไร มันก็มาข้าวสวัสดีสหายข้ามาเพื่อถามเกมนี้ว่าการสู้ครั้งใหญ่อะเกรงว่าจะโชคดีหรือไม่ดีเหรอ <laughs> ทัวร์นาเมนต์น่ะอย่างที่พวกข้ารู้ข้าเคยได้ยินเกี่ยวกับเกมนี้เหรอเจ้าอาจจะเป็นชื่อนำประเพณี บานะครับผม คุยกันไปเรื่อยๆบอกข้ามาการต่อสู้มันเป็นทำอย่างไรเราจะเริ่มประลองแถวนี้มีการแข่งขันใกล้ๆที่ไหนมั่งมันก็จะบอกเรามาว่าสนาลาแล้วก็เอสการ์ดเอสการ์ดเอาละข้าจะไปที่แอสการ์ด
แล้วก็
ข้าจะไปสร้างชื่อเสียงที่เมืองแอสการ์ดนะครับก่อนที่จะไปเราหาเพื่อนก่อน ตอนนี้เราสามารถสร้างเพื่อนได้ตัวละ20 20เอาสัก20มี82 4 6 8โอเคประมาณนี้ประมาณนี้8 80พอนะครับผมเรามีเพื่อน14คนแล้วเอ้ยเรามี23คนแล้วเราไป14นะครับเราก็ดูเลยเมืองแอสการ์ดอยู่ที่ไหนวะ เมืองแอสการ์ดเมืองแอสการ์ดเมืองแอสการ์ด อะไรวะเมืองแอสการ์ด อย่าบอกนะนี่อ๋อสารานี่แอสการ์ดโอ้โห เขาเปลี่ยนใจแล้วเขาไม่ไปดีกว่า <laughs> ไกลเกินนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกปราสาทนะครับผมเราก็จะไปเข้ายุ่งเลยนะครับผม เข้าสู่หมู่บ้านสีเขาเรียกว่าสีม่วงๆใช่ไหม อันนี้หมู่บ้านนี่อย่างที่ผมบอกไปนะครับหมู่บ้านสีม่วงสีเขียวสีแดงนะครับ ม่วงม่วงอ่อนอันนี้ม่วงเข้มม่วงอ่อน น้ำเงิน เฮ้ยมันมีเยอะจังวะ1 2 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7อ้าวไม่มี7อ่ะ อันนี้คืออันเดียวกันเหรออ๋อ7ขั้วอำนาจว่ะไอ้สีฟ้านี่ก็จะเป็นเกงคิสข่านนะครับผมสีอันนี้ก็จะเป็นพวกแขกไอ้นี่สีแดงอันแรกที่เรารู้กันอยู่อันนี้ก็พวกตอนเหนือพวกเขาเรียกว่าพวก เอสกิโมหรือเปล่า <laughs> เอสกิโมนี่หมู่บ้านเกิดเราอยู่นู่นบ้านเกิดเรานะครับผม นี่บ้านเกิดเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นเมืองหลัก5เมืองนะครับแล้วก็จะเป็นป้อมปราการ เล็กๆนะครับโหเราต้องกลับบ้านเกิดดิเราต่างบ้านต่างเมืองมานานแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเราระหว่างเดินทางเราจะพักที่ซีเนียกาก่อน การเดินทางของโอเวอร์นะครับตอนนี้ควบมาบวกไป10ปึ๊บนะครับผมแล้วก็ มีเพื่อนให้เช่าคนนึงซื้อมานะครับเราไม่มีเงินแล้วจะไม่มีเงินลืมขายของนะครับผม เฮ้ยผู้กำยำนะครับอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าคนที่สามารถเข้ามาเป็นพวกเราได้ก่อนที่เราจะคุยกับกดคลิกขวาก่อนดูว่านายมีทักษะอะไรที่เราจะช่วยเหลือเราได้บ้าง ชายคนนี้มีทักษะเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ การจัดระเบียบการจัดกลุ่มนะครับแล้วก็มีค้าขาย90นะครับค้าขายเยอะกว่าเรานะครับ แล้วก็โอ้โห ก็ดีน่าสนใจผู้กำยำแต่นายไม่มีทักษะที่เราต้องการนะสินายมีเกียรติยศและความใจกว้างอะสิข้าก็ต้องการพวกสถุนต่ำต่ำตมแดงๆอ่ะพวกเลวๆอ่ะข้าเลยจะรวมตัวคนเลวเข้าใจไหมมาเรียนรู้เรื่องตีดาบกันทีหลังนะครับผม โอเค เรามีทักษะตีดาบใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อน มีทักษะตีดาบเดี๋ยวจะตีดาบค้าขายนะครับผมโอเคขายของที่ปล้นมาจากโจรเลยครับนี่ขายได้30อันนี้ขายได้42รองเท้าขายได้เยอะเยอะเยอะโอ้โหรวยเลยรวยเลยนี่ก็จะได้รายได้มา187 บาท ครับรวมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับไม่ได้ใช้หรอกถ่ายไปผู้สองมือ ไอใช้ขวานไงนี่พอเอาโล่
9อะอยู่ในโลก
900มาก่อนโล่อากาศโล่โล่ขวาน เอาว่าไปต่อเลยนะครับผม ชีวิตต้องก้าวต่อไปนะครับผมหาโจรปราบดีกว่าเอ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ยท่านราชาขอสอบถามหน่อย คุยก่อน quest หลักนะ ครับ
Forgive me what may seem to be an abundance of caution.
ข้าชื่นชอบท่านมากเลยท่านรู้เกี่ยวกับ นิริสเซอร์อะไรเนี่ยมันก็จะมาเราจะมาถามราชาพวกนี้นะครับเกี่ยวกับว่าการขึ้นเป็นราชาเนี่ยทำได้ยังไงนะครับนี่ก็ผ่าน quest เราต้องไปสอบถามคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่า ประวัติศาสตร์500 ปีที่แล้วนะครับผมอะไรทำนองนั้นนะเหมือนตอนแรกนะครับช่างชื่อเสียงมากกว่านี้ก่อนนะครับเขาถึงจะ ให้ความไว้ใจแล้วนี่จะเป็น quest ย่อยนะครับสีฟ้าๆแต่ผมไม่ทำนะครับผม เราไปที่หมู่บ้านก่อนเยี่ยมผู้คนก่อนผู้คนผู้นี้ เอ้ยอะไรเนี่ยเกลียดเราตั้งแต่เจอกันเลยเหรอ เราต้องคุยนะครับคนที่เกลียดเรา
Aye. So who?
บางคนเราแค่เห็นหน้าก็ไม่ชอบอะไรตรงนั้นนะ โอ้โห ไม่มีใครรับเกณฑ์ทหารเลย อาหารจะหมดหรือยังอาหารยังเหลืออยู่นะครับเอามาสักอันหนึ่งก็ได้มันพอเหลืออยู่ อย่าให้มัน อดปากอยากแห้งเฮ้ยมีม้าอยู่ซื้อม้าราคาถูกตามเมืองดีกว่าโอ้โหก็ไม่ถูกนะครับ โอ้86นะครับอันนี้ก็จะเพิ่มเขาเรียกว่าการกักเก็บนี้นะเราจะแบกได้แค่310ใช่ไหมตอนนี้ก็น้ำหนักแค่71หน่วย310หน่วยถ้าเรามาซื้อมาเพิ่มตัวหนึ่งปุ๊บ เพิ่มมาอีก100เลยแต่เราเงินไม่พอไงไม่มีโจรให้เราปราบเลยเหรอเข้าเมืองใหญ่ก่อนแล้วกัน เฮ้ยเมืองใหญ่มีเฮ้ยโจรว่ะ ไอ้เจ้าลูเตอร์6ตัว เจอกับข้าหน่อยข้ามา15เป็นไงอย่าหาว่าข้ารังแกแล้วกันนะ บุกเข้าไปเลย
Mess with us and
เอาละฆ่าโจรเล่นๆนะครับเอา
I'm in command!
พยายาม อย่าฆ่ามันตายนะทุกคนเพราะว่าข้าจะเอามัน ไปให้ทางการ โอเคปุ๊บเอาละบุกเข้าไปนะครับผม กลุ่มโจรเจอกับกลุ่มคนโฉดนะครับทหารรับจ้างอย่างเรานะครับ โอเคตามเข้ามาตามเข้ามา ทหารผ่านศึกอย่างเราไอ้ชิบกันก่อน ปาไม่โดนอีกแล้ว ดูจะโดนเพื่อนฆ่าช้าจากข้างหลังแน่นอน กันเว้ยมีโล่เว้ย โดน เป็นไงเรียบร้อย อุ้ย เราฆ่าคนตายนะครับผมถ้าสีแดงๆขึ้นฆ่าคนตายนะครับ โอ้โห เอาแล้ว มันยุคสงครามอ่ะอย่าโทษข้าไม่ได้นะ โอเค จับ looter ได้ตัวหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเอามันไปขายนะครับผม เอาละ แล้วก็เพื่อนเราก็อัพเลเวลด้วยนะครับ 13 ตัวนะครับ เงินในการอัพก็คือใช้ 15 13 15 130 กว่ามั้งใช่ไหม 100 102 200-300 นะครับ เราจะอัพเป็นพลธนูทั้งหมด สัก 5 ตัว 1 2 3 4 5 แล้วผลโล่สัก 8 ตัวนะครับ เอ้ย 6 ตัว ธนู 6 ครับ ที่เหลือก็เป็นพลโล่ เราก็จะมีเขาเรียกว่า พลโล่ทั้งหมด 8 ตัวนะครับ อันนี้แบบดาบธรรมดาอยู่ นี่มีดาบโล่6 7 นะครับ ธนู 6 เอ้ย โอเค พร้อมจะลุยกันมานานแล้วนะครับ เสียในการอัปเกรดไป 195 นะครับ ก็คือซื้ออาวุธให้มันนั่นแหละนะ แล้วก็เกาะมือมาใส่นะครับผม ได้ปลามากินได้เสื้อมาใส่นะครับ มาดูซิว่าเสื้อผ้านี้ดีกว่าไหม <laughs> เสื้อผ้าเราก็ยังดูดีกว่าอยู่ดีนะครับผม เอาล่ะ มาลุ้นกันสิว่า ไปนอนที่หมู่บ้านออสการ์นะครับ แล้วมาดูซิว่า ชีวิตของนายโอเวอร์นะครับ จะใช้ชีวิต ไปอย่างไรนะครับ level up นะครับ ขออนุญาตอัพเวลก่อนเลยละกันนะครับ เวลที่เราจะอัพคือดาบ2มือ แต่เรายังไม่มีดาบ2มือใช้อัพดาบมือเดียวก่อนละกันนะครับผม ไปให้สุดสักทาง เราค่อยว่ากันใหม่ โอเค มาดูซิว่า โอ้โห พอเราปรับหมู่บ้านเขาเรียกว่าปรับโจรแถวๆนี้ให้นะครับ เนี่ย มันก็เริ่มชอบเรานะครับ ขึ้นมา1 relation ขึ้นมา1 โอ้โห โอเค มาดูซิว่า โอเวอร์ของเรา เราจะเงินหมด แล้วก็ลูกน้องหนีไปก่อน <laughs> หรือว่าจะอดตายก่อน <laughs> อันดับแรก มาลุ้นกันต่อไปนะครับ พบกันใหม่